ครับคำถามจากคุณเทพพิทักษ์สุขยิ่งนะครับกราบนมัสการครับหลวงตา สภาวะที่ผมเป็นล่าสุดคือจิตไม่ยอมพักบางทีเหนื่อย บางทีท้อบางทีก็แพ้กิเลสอยากหยุดพักสักครู่ บางทีแยกสมองมาคิดเรื่องงานแต่ก็ได้แป๊บเดียวจิตมันพิจารณาไม่หยุด จนตอนนี้นอนไม่เป็นเวลาเดี๋ยวนอนเดี๋ยวลึกคืนหนึ่งหลายรอบ วันคืนหนึ่งหลากหลายอิริยาบถผมมาถูกทางไหมครับ
ถูกทางนะถูกทางแต่ให้กลับไปสู่ลมหายใจหน่อย นะให้อยู่ในฐานที่ตั้งมั่นเสริมกำลังขึ้นหน่อยตัวนี้จะแทบพูดง่ายๆแทบเป็นบ้าล่ะ ตอนนี้มันตื่นใหม่ๆนะแทบเป็นบ้า นะ เหมือนคนบ้าเลยล่ะผุดลุกผุดนั่ง นะ มันจะสัดกันอ่ะพูดง่ายๆว่า ตอนนี้แบบ ตาต่อตาฟันต่อฟันอ่ะเข้าใจไหม นักภาวนาก่อนจะเข้าไปเนี่ยจะคิดว่าตัวเองฟุ้งซ่าน ที่จริงไม่ใช่ มันจะไปขุดเอาสันดานหรืออาสวะนี่ขึ้นมา เผากันแหละ นะ โอ้ทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งปวดหัวทั้งตึงตัวไม่รู้มีอะไรวิ่งอยู่แถวๆส่วนมากจะเป็นไหล่ซ้าย นะ ตามหลังเนี่ยโอ้โหเหมือนมีตัวอะไรลุกลิกลุกลิก <laughs> นะ ตรงหน้าอกเนี่ยนะยิ่งจะมีเหมือนสายอะไรยืดไว้แน่นด้วยนะ ร้อนด้วยนะ เหมือนกับอะไรล่ะเหมือนเครื่องอาร์คเคยเห็นเครื่องอาร์คสายหนังสมัยก่อนไหมเหมือนมีไอ้แสง <laughs> ร้อนนะทั้งหนาวก็หนาวเนี่ยไม่อยู่ยากนะอยู่ยากเข้าใกล้คนอื่นก็เข้าใกล้ยาก
นี่อาการนี้เราไม่ได้มโนนะ
ไม่
มันเหมือนแมลงไต่อะไรเงี้ย
ไม่ได้มโนไม่ได้มโน
บางที
เขาเรียกปีติ นะ ถ้าหลวงตาเนี่ย ถ้าหลวงตาพูดเนี่ยหลวงตาพูดเลยว่า เมื่อมีกำลังสมาธิมีกำลังฌานเนี่ยคือการเจริญฌานขึ้นไป ลมจากอารมณ์ฌานเนี่ย มันจะไปแทรกอยู่ทุกอนู
อืม
เหมือนเข็มนี่เย็ดยัดเย็ดยัดบางที นะบางทีตามหน้าตามเนี่ยมันเหมือนกับมีแมลงไต่
อืม
บางทีน่าจะตึงๆชาๆนะ
อืม
นี่คือเริ่ม นะ เริ่ม ต่อไปเนี่ยถ้ามันกระจายไปทั่วร่างกายจะนั่งไม่นานไม่ปวดไม่เจ็บ มันเหมือนเรามียาชาน่ะนะเวทนาเนี่ย เคยนั่นน่ะมันก็จะน้อยลง นะ แทบไม่มีอาการคำว่าปวดเมื่อยปวดอะไรเลยแหละนะ แต่เป็นใหม่ๆนี่โอ้โหนะ แต่คือมันไปเข้าถึงกระดูกอะอารมณ์ตัวเนี้ยกำลังตัวเนี้ยมันจะไปขัดไปเกานะ เนี่ยถ้าพูดถึงตัวนี้จะพูดถึงเรื่องว่าทำไมมันถึงเผาขนาดเนี้ย คล้ายๆกับเราภาวนาตอนแรกเนี่ย ตอนเราทำความเพียรภาวนาอยู่เหมือนเราลาดตระเวน เหมือนทหารลาดตระเวนยังไม่ได้เขาตีค่ายเขา แต่พอเข้าไปสู่ความทุกข์จริงๆอ่ะทุกข์คือเข้าไปสู่การเกิดเวทนาสู้รบกันจริงๆ เหมือนกับเรายกทัพเข้าไปตีในค่ายแล้วตอนนั้น <laughs> ถอยก็ถอยไม่ได้ ไม่รู้จะเป็นยังไงมีแต่เพ้อก็ <laughs> เขาเรียกสัพพยุตตาเห็นไหมสัพพยุตกัน นะ ตาไม่กระพริบหรอระหว่างสติปัญญากับกิเลส รุนแรงมากร่างกายเราเนี่ยเป็นสนามรบ นะ ไม่มีสตันแมนทุกข์ก็ทุกข์จริงๆ นะ ปวดหัวนี่บางทีตาแทบกระเด็นออกเราก็นึกว่าเราป่วยนะ ฮะ นึกว่าเราป่วยนะ โอ้ยเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่อยู่นะ สารพัดนะ โอ้ยเราได้ไปหาหมอนะญาติเราไปหาหมอนี่ เดี๋ยวไปละวันละ2 ครั้ง 3 ครั้งอ่ะฮะเอาไปหาครูบาอาจารย์วัดนั้นวัดนี้นะ ตอนเป็นใหม่ๆไปถามครูบาอาจารย์ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่รู้เลย ว่าเกจิดังๆนี่เราไปถามเรื่องสภาวะเรานี่ไม่รู้เลย ซ้ำมีแต่บอกให้เราปล่อยวาง <laughs> ปล่อยวางไปที่ไหนก็ปล่อยวางวางยังไงไม่เคยบอกเลย เราก็เลยรู้ว่าโอ้ยเนาะ ไอเด็กมันก็พูดได้ไอปล่อยวางเนี่ยเราไปเจอมาเยอะ อันนี้ไม่ได้ว่าท่านนะ เพราะว่าเราพูดเรื่องสภาวะเราให้ฟังเนี่ย มีองค์หนึ่งเดี๋ยวนี้ท่านเสียไปแล้วเป็นเกจิดังมาก มีลูกศิษย์อยู่ทั่วโลก ไม่เอ่ยนามท่านกันแล้วกันตอนนี้ท่านเสียแล้ว ตอนเราไปหาเนี่ย ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์เอาเราใส่รถไปหาอาจารย์ตรงนี้ แล้วท่านก็ไล่ลูกศิษย์ออกหมดท่านให้เขาไปในกุฏิห้องนอนท่านเลยนะ ให้หลวงตากับท่านสองคนอยู่ด้วยกัน พอนั่งอยู่ต่อหน้ากันเนี่ยท่านพูดยังไงรู้ไหม ท่านว่าเราเข้าฌานแล้วออกไม่เป็น <laughs> โอ้ย อันนี้มันเรื่องตลกมาก เอ้า เราถามเราก็งงเราก็ขำเหมือนกันแหละทั้งงงทั้งขำว่ามันมีหรือเข้าฌานแล้วออกไม่เป็นเอา นะผู้เบศ ฮะ ถ้าเข้าฌานมันจะเดินลงรถได้หรือมันจะพูดได้เหรอ
จะออกเมื่อไหร่ก็ได้
ไอ้สมาธิที่เราว่ากับฌานเนี่ยมันแตกต่างกันนะ กับเข้าฌานเข้าฌานไม่มีความสามารถที่จะเดินได้หรอกถ้าเข้าฌาน นะ ไม่มีทาง โอ้ยขนาดลมหายใจยังไม่มีแล้วมันจะเดินได้ <laughs> ฮะ แสดงว่าพระองค์นั้นไม่เคยเข้าฌานเลยไม่เคยเป็นสมาธิเลย เราก็พูดไม่ออกเนาะ ท่านพูดนะ ต่อหน้าเราแล้วท่านว่าเราเนี่ยตั้งแต่ท่านบวชมา จนจะแก่ขนาดนั้นแล้วท่านยังไม่เคยเจอ
การนี้
แบบหลวงตาเลยท่านว่านะต่อหน้าต่อตากันนะ ท่านว่าไม่เคยเจอใครมีกำลังมากมายเท่านี้เพราะว่าเราเข้าฌานแล้วออกไม่เป็นท่านว่า โอ้โห เราบอกว่าเขาว่าอีก3 วันก็ออกได้แล้วแกว่าเราจะออกจากฌาน เราในเดินได้อยู่นี่นะออกฌาน <laughs> มันก็เลย โอ้แต่ว่าแปลกนะ พอเราอยู่ได้พรรษาเดียวเนี่ยท่านตาย แต่เราก็ไปงานศพท่านนะแต่เราไม่เข้าไปในงานเพราะคนเยอะมากมหาศาลมากเพื่อนมหาชนเราก็เลยอยู่ข้างนอกอยู่อีกวัดหนึ่ง ฮะ <laughs>